หวัดดีจ้า วิดีโอคลิปนี้ก็จะมาสอนภาษาอีสาน 100 คำที่ใช้ในชีวิตประจำวันเด้อจ้า ในวิดีโอคลิปก็จะออกเสียงเป็นภาษาอีสาน แล้วก็มีคำแปลเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาไทยให้นำจ้า ถ้ามักก็กดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องให้นำแหน่เด้อจ้า สิได้บ่พลาดวิดีโอคลิปต่อๆไปจ้า ไปเว้าอีสานกันเลยจ้า
Hello. Goodbye.
หวัดดี หวัดดี
I.
ข้อย ข้อย
You.
เจ้า เจ้า
Him. He. She. Her.
เพิ่น เพิ่น
They.
ซุมเพิ่น ซุมเพิ่น
We. Us.
เฮา ซุมเฮา เฮา ซุมเฮา
Fine.
สำบายดี สำบายดี
Question to answer yes, no.
บ่ บ่
Yes.
แม่น แม่น
Not.
บ่แม่น บ่แม่น
Thank you.
ขอบคุณ ขอบคุณ
It's okay.
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
Welcome.
ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับ
Good.
ดี ดี
Not good.
บ่ดี บ่ดี
What?
อิหยัง อิหยัง
Come.
มา มา
From.
จาก จาก
Where?
ไส ไส
Here.
หม้องนี้ หม้องนี้
There.
หม้องหั้น หม้องหั้น
Over there.
หม้องพู้น หม้องพู้น
Far.
ไกล ไกล
Not far.
บ่ไกล บ่ไกล
Near.
ใกล้ ใกล้
Not near.
บ่ใกล้ บ่ใกล้
To know.
รู้จัก รู้จัก
Don't know.
บ่รู้จัก บ่รู้จัก
Understand.
เข้าใจ เข้าใจ
Don't understand.
บ่เข้าใจ บ่เข้าใจ
To go.
ไป ไป
Don't go.
อย่าไป อย่าไป
Together.
นำกัน นำกัน
Go together.
ไปนำกัน ไปนำกัน
Want.
อยาก อยาก
Hungry.
อยากข้าว อยากข้าว
Food.
แนวกิน แนวกิน
Snack.
ขนม ขนม
Thai dessert.
ของหวาน ของหวาน
Water.
น้ำ น้ำ
Thirsty.
อยากน้ำ อยากน้ำ
Eat.
กิน กิน
Get.
รับ รับ
Give.
ให้ ให้
Toilet.
ห้องส้วม ห้องส้วม
Pain.
เจ็บ เจ็บ
Urine.
เยี่ยว เยี่ยว
Feces.
ขี้ ขี้
Visit.
ไปหา ไปหา
Travel.
เที่ยว เที่ยว
Tourist.
นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยว
Tourist attraction.
หม้องเที่ยว หม้องเที่ยว
Temple.
วัด วัด
Mountain.
ภูเขา ภูเขา
Waterfall.
น้ำตก น้ำตก
Sea.
ทะเล ทะเล
Seawater.
น้ำทะเล น้ำทะเล
Beach.
หาด หาด
Fish.
ปลา ปลา
Shellfish.
อีหอย อีหอย
Coral.
ปะการัง ปะการัง
Beautiful.
งาม งาม
Love.
รัก รัก
Like.
มัก มัก
Cute, lovely.
เป็นตารัก เป็นตารัก
Hate.
ซัง ซัง
Ugly.
ขี้ร้าย ขี้ร้าย
Dirty.
สกปรก สกปรก
Lazy.
ขี้คร้าน ขี้คร้าน
Work.
เวียก เวียก
Do.
เฮ็ด เฮ็ด
Office.
หม้องเฮ็ดเวียก หม้องเฮ็ดเวียก
Home.
เรือน เรือน
Supermarket.
ห้าง ห้าง
Market.
ตลาด ตลาด
Weekly market.
ตลาดนัด ตลาดนัด
Floating market.
ตลาดน้ำ ตลาดน้ำ
Flower market.
ตลาดดอกไม้ ตลาดดอกไม้
Shop.
ร้านขายของ ร้านขายของ
Female merchant.
แม่ค้า แม่ค้า
Male merchant.
พ่อค้า พ่อค้า
Street.
ทาง ทาง
Street food.
ของกินริมทาง ของกินริมทาง
Walk.
ย่าง ย่าง
Street walk.
ทางคนย่าง ทางคนย่าง
School.
โรงเรียน โรงเรียน
Teach.
สอน สอน
Teacher.
ครู ครู
Study.
เรียน เรียน
Student.
นักเรียน นักเรียน
Hospital.
โรงบาล โรงบาล
Doctor.
หมอ หมอ
Nurse.
พยาบาล พยาบาล
Police.
ตำรวจ ตำรวจ
Police station.
สถานีตำรวจ สถานีตำรวจ
Oil station.
ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมัน
Hot.
ร้อน ร้อน
Cold.
หนาว หนาว
Cool.
เย็น เย็น
Comfortable.
สำบาย สำบาย ขอบคุณที่เบิ่งจนจบเด้อจ้า ถ้ามักก็กดไลก์แล้วก็กดติดตามช่องให้นำแหน่เด้อจ้า สิได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปจ้า แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ